เต็งน้ำเต็งน้ำเต็งน้ำอำนาจเต็งน้ำก็ทำไปเรื่อยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่เฉื่อยไม่ชา ถ้าอยากจะรู้เรื่องไก่แล้วก็ติดตามมา แต่งพงแต่งเพลงบรรเลงกันจนหูชา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนาจ เต็งหนามทำไปเรื่อย หรือนาจซุ้มปอภาวรินนะครับ วันนี้ผมก็เก็บคลิปรีวิวสินค้านะครับ ก็คือ เก็ตเวล นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ เก็ตเวล ไปนะครับ หลายๆพื้นที่หลายๆภาคหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ รวบรวมคลิปมาตัดต่อให้ดูกันทีเดียวนะฮะก็คือลูกค้าที่สั่งยาเก็ตเวลไปแล้วไปฉีดไก่ไก่หลายๆอาการนะครับ ไก่บางตัวแย่โอกาสรอดนี่แทบไม่มีเลยนะครับ ลองดูกันก่อนนะครับเนาะท่านที่ยังไม่เปิดใจหรือยังไม่รู้จักยาเก็ตเวลวันนี้ยาเก็ตเวลตอบโจทย์ให้ท่านได้ทุกอย่างนะครับ ฉีดป้องกันอาการเจ็บป่วยก็ได้ ไม่ป่วยก็ฉีดได้นะครับ หรือป่วยเราก็ฉีดแค่ครั้งเดียวฉีดใช้เข็มเบอร์ยี่สิบถึงเบอร์ยี่สิบสองในการฉีดเพราะเป็นยาน้ำมันนะครับจะมีความเหนียว นะครับ ต้องใช้ยาเบอร์เข็มใหญ่หน่อยนะครับสำหรับยาเก็ตเวลตัวนี้ ฉีดบล็อกอาการเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดี ฉีดก่อนออกชน เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ในโค้งสุดท้ายส่วนมากไก่ติดมัดจำแล้วค่อนข้างจะป่วยกัน แล้วก็เราก็ฉีดบล็อกอาการไปเลยรับรองน้ำหนักไม่ลดกำลังไม่ตกแน่นอนสำหรับยาเก็ตเวลตัวนี้นะครับ ใช้ดี จึงบอกต่อนะฮะก็ลองชมรีวิว กันดูเลยนะครับ
โกงทั้งฝันทั้งทิมแทง ต้มยำทำแกงบอกเลยละกูเคยผ่านมา เจ็บขาละรวยป่วยตากูรักษามาร้อยล้านแบบ แต่ที่มันแสบรักษาไม่ได้คือหัวใจของคน ผลิตภัณฑ์เกสเปลรักษา
เช้ามานอนฟุเดี๋ยวลอง ฉีด เก็ตเวล ดู จะเป็นยังไง อาการหนักครับผลจากการฉีด เก็ตเวล นะครับ เมื่อวานครบสี่วันฉีดซ้ำไปอีกหนึ่งเข็มวันนี้เป็นวันที่ห้าของการรักษา ลุกขึ้น เดินได้เริ่มกินน้ำกินอาหารแล้วครับ
นอนมาสามสี่วันแล้วครับ แย่เลยครับกินดีย่อยดีแต่นอนขาอ่อนไม่ยอมลุกนะครับ เดี๋ยวดูครับ วันนี้ จะลองรักษา ด้วยยาเก็ตเวลนะครับ ตอนนี้ก็คือฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มนะครับ ตื่นเช้ามาอยู่ๆนอนฟุบลุกไม่ได้นะครับ ตัวนี้ เลี้ยงชนอยู่สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง ตื่นเช้ามานอนไม่ลุกนะครับ ตอนนี้ก็ฉีดเก็ตเวลไปแล้วหนึ่งเข็มหนึ่งซีซีด้วยเข็มเบอร์ยี่สิบสอง เดี๋ยวมาดู กันนะครับว่า จะได้ผลจริงแค่ไหนครับ หลังจากฉีดยาเก็ตเวลนะครับ ไปได้สองวันนะครับ อาการดีขึ้นนะครับ ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เออดีขึ้นมาเฉยเลยครับ นี่แหละครับสรรพคุณของยาเก็ตเวลนะครับ ใช้ดีฝากบอกต่อด้วยครับ นอนแมปสามสี่วันนะครับ กินดีย่อยดีแต่ไม่มีกำลังขาป่วย ฟื้นแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับยาเก็ตเวลนะครับ ยาดีใช้ดีจึงบอกต่อครับ
เอ่อ ต้องดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ไม่กินข้าวไม่กินน้ำนะครับสี่วัน นะครับ ไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ วันนี้อาจจะได้กินข้าวกินน้ำบ้างนะครับ
โอ้เป็นอย่างวะ โอ้วันเดียวดีขึ้นเลยครับ
ครับวันนี้มารีวิวยาเกตเวลนะครับ จะฉีดไก่ ตัวนี้ขี้เขียวขี้ขาว เป็นมาสามวันแล้วฮะ เดี๋ยวจะลอง ฉีด สั่งเมื่อวานครับ ส่งถึงวันนี้ ส่งไว เดี๋ยวลองดูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวยาเก็ตเวลนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหานะครับไม่ว่าไก่ของท่านจะมีอาการแบบไหนนะฮะเก็ตเวลเอาอยู่นะครับไม่ว่าไก่จะซื้อมาราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านทุกวันนี้นะครับเก็ตเวลเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีมากนะฮะฉีดบล็อกป้องกันอาการเจ็บป่วยนะครับไม่ป่วยก็ฉีดได้ฉีดป้องกันอาการเจ็บป่วยไว้เป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมมีติดซุ้มติดบ้านและวิธีการฉีดนะครับใช้เข็มเบอร์ยี่สิบถึงเบอร์ยี่สิบสองเพราะเป็นยาน้ำมันมีความหนืดมีความเหนียวใน ตัวน้ำยานะครับ เราก็ต้องใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบ ถึงเบอร์ ยี่สิบสอง ในการฉีด ฉีดตรงๆลึกๆลงไปที่กล้ามอกนะครับ เท่านั้นพอเข็มเดียวเอาอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์เก็ตเวลกันด้วยนะครับ สั่งซื้อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นในเพจนะครับ ใน Shopee Lazada หรือในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ วันนี้ผมก็จะเอากลุ่มขายยาเก็ตเวลนะครับ แปะไว้ใต้คอมเมนต์ก็เลื่อนเข้าไปดูลิงก์นะฮะ ลิงก์กลุ่มแล้วก็สามารถกดเข้าไป เป็นเพื่อนนะไปสั่งซื้อจากแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมียาเก็ตเวลนะครับ มียาชุดโดบส้มมหัศจรรย์ มียาชุดเลี้ยงนะครับ ยาทาตรีเพชร แล้วก็ยารักษาอาการหวัดซุปเปอร์พิงค์นะครับ สามารถสอบถามราคาแอดมินสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เต็งน้ำเต็งน้ำเต็งน้ำอำนาจเต็งน้ำก็ทำไปเรื่อยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่เฉื่อยไม่ชา ถ้าอยากจะรู้เรื่องไก่แล้วก็ติดตามมา แต่งพงแต่งเพลงบรรเลงกันจนหูชา กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พี่น้องจ๋า หน้าติ่งน้ำทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่
กูทำไปเลย
อย